เอาหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่หนึ่ง ฮะ500ฮะ เอาสักตัวค่าแตกต่าง บวกลบแค่10เอง บวกลบแค่10เองเท่าไหร่ พอบวกลบ10มันเหลือ90 <laughs> เอาครับ466ขวา466เอาเริ่มครับเชิญ เอาละครับยิงถูกไหม เอาครับ สตาร์ทยัง เอาแล้วเอาแล้ว กูกบ กูกบ เอาเลยเปิดให้ถูกนะน่ะถูกไหมน่ะ เอาเลยเว้ยไปเรียนรถ4 ล้อมาเจอรถ6 ล้อ <laughs> เปลี่ยน เอา เอาเลยเว้ย <laughs> เกือบตาย ยิงอะไรก่อนครับยิงน้ำก่อนนะ ยิงน้ำนำก่อนนะ เอาตามด้วยทรายครับ ได้ที่แล้วเอา อุณหภูมิอ่านครับครูเก็บอุณหภูมิด้วย493ทางขวาทางซ้ายนะครับ ทะลุแล้วครับอ่านครับ ปล่อยซ้ายด้วยปลดปิดซ้ายปิด โอเคครับ อ่านหนึ่ง 220เฮ้ยหนึ่งยัง430อยู่เลย เอาทำไมมากขึ้นอ่ะ เฮ้ย มันลดลงเขาทะลุไปแล้ว เป็น490ได้ไงหนึ่ง อ๋อลงแล้วลงแล้ว โอ้ย230ลงทีเดียวเป็น200เลยเหรอ103เท่าไหร่ เอาขึ้นอีกแล้วเฮ้ยมั่วแล้วหนึ่ง
กินมันเอง เขาปูนมันกินมันเอง
ขวาเร็วเร็ว200โอ้300 400